ก็นำท่านผู้ชมไปพบข่าวที่น่ายินดีกันบ้างเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของจังหวัดสงขลาเมืองไมซ์นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของพาณิชย์ออนทัวร์นะครับเป็นอะไรที่โอ้โหช่วงนี้ของแพงเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นพาณิชย์ออนทัวร์นี่ถือว่าช่วยได้เลยทีเดียวนะครับต้องไปซื้อถึงสงขลาไหมเนี่ยเดี๋ยวติดตามนะครับนะฮะระหว่างช่วงนี้พอดีเลยนะครับเริ่มกันด้วยจังหวัดสงขลาได้มีการประกาศศักยภาพความพร้อมเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยการขับเคลื่อนธุรกิจไมซ์นะครับ ด้วยเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาครับ นายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ให้เกียรติเป็นประธานในงานแถลงข่าว Venue Standards in สงขลา My City นะครับก็จะแปลว่ามาตรฐานแห่งสถานที่จัดงานนะครับในสงขลาเป็นเมืองแห่งไมซ์นั่นเองนะครับณหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาสงขลาพร้อมด้วยหน่วยงานราชการภาคเอกชนแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องครับ โดยงานแถลงข่าวในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ภายใต้โครงการยกระดับศักยภาพด้านการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาอย่างมีคุณค่าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านการขอรับมาตรฐานระดับประเทศและต่างประเทศสำหรับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไมซ์ในจังหวัดสงขลาเชื่อมโยงเครือข่ายกับผู้เชี่ยวชาญด้านมาตรฐานในอุตสาหกรรมไมซ์ในระดับประเทศและต่างประเทศรวมถึงส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านมาตรฐานในจังหวัดสงขลา MICE City สู่การรับรู้ในระดับประเทศและนานาชาติครับ ทั้งนี้เนื่องจากอุตสาหกรรมไมซ์นั้นเป็นหนึ่งในธุรกิจที่สามารถพลิกฟื้นและผลักดันเศรษฐกิจสร้างรายได้สร้างงานสร้างคนจังหวัดสงขลานะครับสร้างคนนะครับจังหวัดสงขลาจึงมีนโยบายในการส่งเสริมธุรกิจไมซ์อย่างชัดเจนอีกทั้งยังมีเขาเรียกชื่อย่อว่า CVB นะครับก็คือ Convention and Visitors Bureau นั่นก็คือสำนักงานสำหรับคนที่มาเยี่ยมเยือนแล้วก็สำนักงานเกี่ยวกับการประชุมนะครับระดับจังหวัดเป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่พร้อมนะครับพัฒนาศักยภาพในทุกด้านของผู้ประกอบการเพื่อรองรับการเติบโตของตลาดให้ทัดเทียมนะครับกับการแข่งขันในระดับนานาชาติรวมถึงการก้าวไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอีกด้วยนะครับ นายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เปิดเผยนะครับว่าแม้ปัจจุบันจังหวัดสงขลามีสถานที่จัดงานซึ่งได้รับมาตรฐานสถานที่จัดงานระดับประเทศจำนวน 21 แห่งนะครับมาตรฐานระดับอาเซียนจำนวน 21 แห่งแต่ก็ยังคงมีความมุ่งมั่นผลักดันธุรกิจไมซ์ให้เติบโตและพัฒนาต่อไปเพื่อสร้างแรงดึงดูดให้เจ้าของงานที่มีศักยภาพทั้งภายในและนอกประเทศตัดสินใจเลือกมาจัดงานในสงขลาไมซ์ซิตี้ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุมพลชื่นจิตสิริรักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้เปิดเผยครับว่าอุตสาหกรรมไมซ์ในจังหวัดสงขลาเป็นธุรกิจภาคบริการที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับชุมชนท้องถิ่น ไปจนถึงเมืองใหญ่จะช่วยต่อยอดนะครับและสร้างเครือข่ายการค้าการลงทุนของนักธุรกิจไทยนะครับและต่างชาติทั้งทางตรงและทางอ้อมทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลองค์ความรู้นวัตกรรมนะครับอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน อีกทั้งยังมีเป้าหมายที่จะดึงงานไมซ์ในระดับโลกเข้ามาจัดให้ได้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าภายใต้โครงการสงขลา MICE City Festival Economy นั้นสงขลาจะได้เป็นเจ้าภาพจัดงานวิ่งหาดใหญ่ 21 นะครับหาดใหญ่ 21 นะครับ 21 ในที่นี้ก็เป็น 21 กิโลนะครับ Half นั่นเองนะครับ Half Marathon ในวันที่ 18 มิถุนายนนะครับ 2566 ซึ่งนับเป็นงาน Half Marathon แรกใจกลางเมืองหาดใหญ่ที่กำลังจะก้าวสู่งานวิ่งที่ได้รับรองมาตรฐาน Gold Label ป้ายทองจากสหพันธ์กรีฑาโลกเพื่อขึ้นแท่นสู่งาน Half Marathon ที่ดีที่สุดงานหนึ่งในภูมิภาค IMTGT เลยทีเดียวครับ และไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการจัดการประชุมนะครับงานแสดงสินค้าแล้วก็อีเวนต์ต่างๆก็นับเป็นธุรกิจที่ทำรายได้จำนวนมากเข้าสู่จังหวัดสงขลาทั้งสิ้นอีกทั้งยังช่วยกระจายรายได้ไปยังภาคธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมร้านอาหารธุรกิจให้บริการออกแบบและตกแต่งพื้นที่แสดงสินค้าธุรกิจรับนะครับจัดงานแสดงสินค้าศูนย์จัดแสดงสินค้าการขนส่งต่างๆเป็นต้นนะครับโดยแต่ละปีก็จะมีนักเดินทางไมซ์เข้ามาในจังหวัดสงขลานะครับเป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของสงขลาไมซ์ซิตี้ที่สามารถรองรับการเติบโตของตลาดดังกล่าวได้เป็นอย่างดีครับ ทั้งนี้ยังคงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อกระตุ้นให้จังหวัดสงขลานั้นเป็น destination จุดหมายปลายทางที่พร้อมสุดสำหรับการประกอบธุรกิจและการจัดงานไมซ์ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับจังหวัดสงขลานี่มีความพร้อมในหลายๆด้านเลยทีเดียวนะครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าจะว่าไปแล้วหลากหลายประเทศเลยทีเดียวที่พยายามที่จะนะครับปรับขึ้นมาทำธุรกิจไมซ์นะครับในต่างชาติด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ทุกท่านนะครับก็คงเห็นด้วยว่าจังหวัดสงขลานี่เป็นอีกจังหวัดหนึ่งทีเดียวนะครับที่ได้รับการตอบรับนะครับจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแถมยังเป็นศูนย์กลางในส่วนของการขนส่งเป็นฮับของนะครับ เครื่องบินนะครับทางด้านการบินอีกด้วยนะครับนะเป็นศูนย์กลางของการบินแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปโน่นไปนี่ไปนั่นได้อย่างสะดวกมากมายเลยทีเดียวนะครับและแถมนะฮะอาหารก็อร่อยนะครับสถานที่ต่างๆก็จัดเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของถนนหนทางนะครับการขนส่งมวลชนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะพัฒนาขึ้นมาด้วยตามลำดับคาดหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะได้นำมาซึ่งเศรษฐกิจที่มั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตนะครับของทั้งสงขลานะครับแล้วก็หาดใหญ่อีกด้วยครับ